Bonjour.
Ah, avec le masque, c'est bon.
<laughs>
Avec le masque dessus, hein, c'est bien.
สวัสดีค่ะ สวัสดีสุขุสุคนนะจ๊ะเนาะ วันนี้เรามาศูนย์ถ่วงล้อนะจ๊ะ รถให้เขาตั้งให้ไหมจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเมื่อนั้นเอามาเปลี่ยนยางแล้ว พวงมาลัยไปซ้ายเยอะเนาะจ๊ะเนาะ ก็เลยตั้งใหม่จ้ะ ก็เลยเอามาเข้าศูนย์เนาะจ๊ะเนาะ ตอนนี้เราอยู่ที่บีควิกนะจ๊ะเนาะพี่น้อง ให้เพิ่นตั้งล้อใหม่ให้เนาะจ๊ะเนาะ เพราะว่าพวงมาลัยเอียงซ้ายเนาะจ๊ะ แล้วเราก็จะไปเลาะกันเนาะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวรอดูว่าเราจะไปไหนวันนี้ รอลุ้นรอลุ้นจ้ะพี่น้อง ว่าสิฮอดไสเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้เรามาถึงบ้านกกอกแล้วจ้า ที่ parking ici ปะปอมแปมปะชนุปะลอนตอย ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านกกอกนะจ๊ะพี่น้อง อยู่บ้านกกอกนะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศเนาะจ้า นี่จ้ะพี่น้อง นี่เป็นพญานาคอยู่บ้านกกอกนะจ๊ะเนาะ ฮะ อุ้ย เรามาเที่ยวชมนะจ๊ะเนาะ นี่ ตอนนี้กำลังย้ายบ้านกันเนาะจ้ะ นี่อุ้ยสวยมากเลย ป๊าดงามจ้ะพี่น้อง สวยมาก อันนี้เป็นบ้านลุงพลเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นทำประตูแล้วตรงนั้น เราเป็น FC จ้ะ เราก็มาเนาะจ้ะ มาเล่นจ้ะพี่น้อง มาเที่ยวเนาะจ้ะเนาะ นี่ นี่ C'est bon chérie? C'est bon. วันนี้เรามาถึงบ้านกกอกแล้วจ้า ฮะ <laughs> เซงกัน Channel ici. Oui. <laughs> โอ้ย โอ้ย บรรยากาศดีดี Bigone Bigone ละบะ บรรยากาศดีพี่น้อง แล้วก็ฝนตกเนาะจ้ะเนาะ ฝนตกตลอดเลย ตลอดทางที่มาเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นบ้านลุงพลเนาะจ้ะเนาะ บ้านลุงพลบ้านกกอกเนาะจ้า เดี๋ยวเราจะไปต่อว่าเราจะไปต่อที่ไหนเนาะจ้ะเนาะ เราจะไปเต่างอย เดี๋ยวไปหากินข้าวอยู่เต่างอยจ้า อันนี้เป็นบ้านกกอกเนาะจ้ะพี่น้อง บ้านในตำนานจ้ะ <laughs> บ้านในตำนาน เดี๋ยวให้เบิ้งนะจ๊ะเนาะ นี่ไง
Montagne, hein.
อันนี้เป็นบ้าน นี่อันนี้เป็นบ้านผู้ใหญ่นิ่มเนาะจ้ะพี่น้อง เป็นบ้านผู้ใหญ่นิ่มอยู่หน้าวัดเนาะจ้ะเนาะ
Ah.
ฝนก็ตกจ้า
Le restaurant.
อาดวตอาดวต อาวี ใจเนาะ อาดวต นี่ไง ถึงแล้วพี่น้อง เตางอยเนาะจ้ะเนาะ เตางอย นี่ไงรีสอร์ทเฉลี
C'est celui-là?
เรามาหากินข้าวเลยนี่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 รีสอร์ทนี่นี่เฉลีเฉลี
C'est celui-là?
อุ้ยตัวปลาปักกิ้งแล้วปะเนาะ
Attends, pour moi j'ai une voiture derrière, je ne veux pas rester.
โอเค โอเค ฝนตกจ้า ฝนตกพี่น้อง เรามากินข้าวแล้วกันเนาะ บรรยากาศร้านคักแท้ <laughs> บรรยากาศดีมาก เอ้ยนั่งได้หมดเนาะ อีซี่แล้วล่ะบะ จ้า ตอนนี้เรากิน ข้าวที่เตางอยนะจ๊ะเนาะพี่น้อง บรรยากาศร้านสะอาดมาก ตอนนี้รอกับข้าวนะจ๊ะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ มาแล้วจ้า
Ah, tu vois, t'as des trous?
อือหือ เว้ย
Avoir des trous.
<laughs> อันนี้เป็น
Mmh.
ลาบ หมูนะจ๊ะเนาะ อันนี้เป็นลาบเนื้อนะจ้า beef pork รี <laughs> นี่จ้ะพี่น้อง
Oh, oh, c'est bien là, ça.
โชว์ บุกุ คอนตัง
Putain, ça fait du bien.
บุกุคอนตัง ฮะ อุ้ย
Déjà, oui.
ข้าวร้อนๆเลย พี่น้อง
Bon, allez, on mange.
ป๊าด แต่แซ่บจ้า อันนี้เป็นต้มยำกระดูกหมูนะจ๊ะเนาะ มีไข่ดาวด้วย เดี๋ยวเราดูกะเพราเนาะจ้ะ เดี๋ยวสั่งกะเพราอีกหนึ่งจานเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เป็นผัดกะเพราเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง ผัดกะเพราหมู ลาบเนื้อ ลาบหมู แล้วก็ต้มยำนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวมากินข้าวน้ำกันจ้า บรรยากาศดีมากจ้ะพี่น้อง ฝนตก <laughs> ฝนตกจ้า มีแต่หมอกอยู่พี่น้องเพราะว่าฝนตกนะจ๊ะเนาะ อันนี้เป็นอุทยานแห่งชาติภูผายนนะจ๊ะ นี่ อันนี้เขามาแต่เตางอยเราก็จะผ่านตรงนี้เนาะ เขากับสิผ่านบนนี่แหละพี่น้องเป็นอุทยานแห่งชาติภูผายนเนาะมีแต่โค้งเด้อโค้งโค้ง ใครมาเที่ยวก็ระวังขับรถนะจ๊ะเนาะ ฝนตกตลอดวันนี้ ฝนตกตลอดทางนะจ๊ะ โอ้ยอากาศดีพี่น้อง
Garde moi.
ตอนนี้เรามาถึง โอ้โห
On peut faire, il s'arrête là.
Tout le monde va dire vacances chérie parce que tout le monde pas connaître ici ตะกปัง
On les photos là,
Oui, tout le monde va venir faire photo chérie ตอนนี้เรามาถึงช่องเขาขาดนะจ๊ะเนาะของเขต อำเภอหนองสูงนะจ๊ะ อันนี้เป็นถนนใหม่นะจ๊ะ ไปมุกดาหารนะจ๊ะเนาะ เจ้า เดี๋ยวเมื่อบ้านก่อนจ้า